สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 ค่ะ วันนี้ เอ้า วันนี้เงินเดือน
วันนี้เงินเดือนเด็กๆ ออกนะจ๊ะ คุณแม่เลี้ยง KFC
มาแล้ว
ไปซื้อไอติมกัน ซื้อไอติมกัน เด็กกินอะไรตามใจสั่งเลยนะจ๊ะ หรือว่าให้แม่สั่งหื้อ แม่สั่งหื้อเนาะ มาเก็บจะกินไอติม
อยากกิน
ฮะ โอเคจ้า โอเคจ้า แก้มสั่งอยู่นี่รอเนอะ เดี๋ยวแม่จะไปสั่ง KFC หื้อ เอานี้ไหม 199 ไหม แก้ม ไก่ทอดห้า วิงแซ่บสาม นักเก็ตสาม เอา 199 นี่เนาะ
ไก่บ่มีกระดูกอ่ะ
ไก่ไม่มี พร้อมลุย ไก่ไม่มีกระดูก โอเค ไอติมโคน โอเค เอาเซตนี้เนาะ กินให้อิ่มกันนะเค้กนะ โอเค โอเค แม่สั่งทั้งไก่กรอบไก่นุ่มนะ เพราะมาเก็บชอบกินไก่นุ่ม
ใช่ แล้วดูนะ แก้มบ่ได้มาที่นี่เป็น 10 ปีเลย
เวอร์ 10 ปีที่ไหน <laughs> ปีเดียวเอง ตั้งแต่ย้ายไปอยู่เชียงราย
ใช่ เพราะว่าที่นี่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ตรงไหนบ้างเปลี่ยนลูก นี่ อย่างน้อยๆ ที่เปลี่ยนนะ ก็คือน้ำโค้กเติมไม่อั้น
เติมเองเลย
เติมไม่อั้น ตั้งแต่เราย้ายไปอยู่เชียงราย เราก็ไม่ได้มากิน KFC เชียงของ เพราะว่าสั่งกินที่บ้านจนเบื่อ
ใช่
ไป วันนี้เงินเดือนน้องแก้มออกนะจ๊ะ น้องแก้มให้ใครเลี้ยงจ๊ะ แม่เลี้ยงหรือน้องแก้มเลี้ยง
แม่เลี้ยงแน่นอนเจ้า
โอ้ย แต่คิดถึงพี่กันเนาะ พี่กันบ่อยู่เนาะ กันเข้าค่ายนู่น
อ๋อ คิดถึงเจ้า
คิดถึงเหรอ คิดถึงเจ้านี่คือ โอ้ย มาเก็บ <laughs> ทำไมขโมยเคยจัง <laughs> โอ้ย
อุ้ย แก้ม
อ่ะ กินเลยจ้ะ กินเลย กินเลย กินเลย
ปิดฝาบ่ได้อ่ะ
มาเก็บแม่เอาไก่อันนุ่มมาหื้อมาเก็บเด้
แก้มนั่งไหนอ่ะ
อันนี้ดูน้ำจิ้มดู เด็กๆ น้ำจิ้มดู
น้ำจิ้ม เปลี่ยนไปเยอะมากๆ เลยแม่ ไม่แก้มาเนี่ยยังตื่นเต้นเลยนะ
<laughs> แม่ขอกินน้ำโค้กหน่อย
มันเหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์
พี่เค้กใส่อันนี้เยอะเกิน พี่เค้กใส่น้ำแข็งเยอะเกิน
เก็บครับ นี่ มีไก่นุ่มมาเก็บน้ำ
ไก่นุ่มให้มาเก็บ
นี่ ไก่นุ่มมากเลย
ไก่นุ่ม ทำแบ่งกันกับไอ้เค้กเอง เอาอันวิงแซ่บให้ไอ้เค้กอันหนึ่ง
เจ้า
ตังค์เท่าไหร่นี่ 10 บาท
ตังค์แม่ก็เงินทอน
เงินทอนจากไหน เขาทอนแม่แล้ว อ๋อ โอเค กินเลย มาเก็บกินเลยครับ
ของพี่เข้ม
กำไมเอาตังค์ไปเลยครับ ตังค์ไว้ท่านไหม ตังค์ไว้ไกล วันนี้พี่กันไปเรียนว่ายน้ำลูก โปรแกรมตารางเรียนพี่กันคือว่ายน้ำ ฝึกว่ายน้ำ เมื่อวานไปยิงปืน ไอ้บีบีกันกับ ATV วันนี้พี่กันว่ายน้ำ พี่กันกลุ่มสีขาวจ้ะ แต่คุณพ่ออยู่นู่นละ พ่ออยู่สามจังหวัดชายแดน
แล้วแบบ มันมีความฝันหนึ่งที่แม่อยากไปคือปีนังแม่ แก้มเคยเห็นในละครนะแม่ ที่มันเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนหญิงล้วน แม่นก่อเจ้า เป็นโรงเรียนหญิงล้วน แล้วทีเนี้ยเขาก็ด่ากันไปว่า ไอ้ก็อยากไปปีนังมั่งไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ย เขาด่าปีนัง ปีนัง แก้มเลยแบบอยากไปอะไรเงี้ย
โอเค ถ้าพี่กันสอบติดโรงเรียนนั้น เราย้ายไปอยู่สงขลา เราได้ไปอยู่แล้วแก้ม ปีนังใกล้ๆ โอ้ ดูปากมาเก็บนะครับ อร่อยไหมครับ ไม่ได้กิน KFC เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ มาอยู่เชียงของ อยู่เชียงราย คิดไม่ออกบอกไม่ถูก สั่ง KFC อย่างเดียวนะครับ มาเก็บเปลี่ยนใหม่ไง มาเก็บได้มากินอ่ะ
กินอยู่เนี่ย
อันนี้กับนี่ละ
ไก่นุ่ม
ไก่นุ่มกับมะนาว แล้วมาเก็บซอง ทริปนี้จะเป็นทริปที่คุณพ่อเที่ยวครบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะ ทีแรกคุณพ่อยังไม่ได้ไปถึงสามจังหวัดชายแดนใช่ไหม เดี๋ยวนี้คุณพ่อถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วจ้ะ
ทั่วโลกหรือว่าแค่ภาคใต้
ฮะ
ทั่วโลกเหรอ
ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย คุณพ่อเที่ยวครบแล้ว จะครบในทริปนี้แหละ และก็คุณพ่อเที่ยวครบทุกจังหวัดในพม่า เขมร เวียดนาม ลาว เที่ยวครบทุกจังหวัด เห็นไหม เห็นไหม เป็นไงลูก มาเก็บเป็นไงครับ
อร่อยครับ
แก้ม รสชาติเหมือนกันเนาะ มาตรฐานรสชาติเหมือนกันเนาะ เออ แก้ม เดี๋ยวแม่จะให้น้องแก้มถือถาดจานไข่แล้วก็ไปยืนที่หน้าตู้กด
โอเคครับ อันนี้ไม่ก่อนจะที่มันเป็นไก่บ่มีกระดูก
ไม่ใช่ อันนี้แม่บ่ได้สั่งไก่บ่มีกระดูก แม่สั่งไก่นุ่มชุด 199 199 เพิ่ม อุ้ย เฮ้ย เราดูในบิลซิว่าไอ้โค้กเพิ่มแก้วละกี่บาท แม่ก็อยากรู้เหมือนกัน บ่แม่นแก้ม ในเป๋าตังค์แม่ แก้มเบิ่งในเป๋าตังค์แม่มีบิลนะนี่ เบิ่งว่าเขาเพิ่มโค้กแก้วละกี่บาท โค้กแบบเติมบ่อั้นเนี่ย ในชุดนี้มันบ่มีโค้กแถมไง
ของพี่คิง
อันไหนแก็ได้กินไปเลย
อันไหนก็ได้ ไหนอ่ะ
อุ้ยไอติม
โอ้
เป๊ปซี่ รีฟิล แก้วละ45 บาท แม่จะเอาแก้วเดียวแม่ก็กลัวมาแย่งกัน แก้มที่จริงเอาแก้วเดียวเราไปเปลี่ยนกันเติมนะ
เออเนี่ย ไอ้ก็ครอบครัวเราบ่เคยพลาดคำว่าของฟรี
กลัวตึงมือ
ต้องได้ทุกอย่าง
ในเค้กใส่อันน้ำแข็งเยอะเกิน มันก็เลยแทงบ่ลง
ใส่เยอะเกิน
เออ
เรามาครับเกือบ เรามาครับ
มาเก็บใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ เปิดเทอมแล้วต้อง อันนี้รับสายเลยกันนะ อะไรจ๊ะ โอ้ยมาเก็บกินมาเก็บกินแค่นี้เนาะ ดูบรรยากาศแก้มดูบรรยากาศบรรยากาศ แม่จะตั้งกล้องเดี๋ยวแม่ตั้งกล้องให้น้องแก้มถ่ายดีกว่าหนึ่งสองเนาะ เออแม่นั่งกินตรงนี้ เก็บแม่จะนั่งกินตรงไหน
ไม่ต้องกินก็เก็บมันบอก
นี่ค่ะ เสื้อเหมือนอย่างนี้นะคะ สั่งได้เลยนาดีใส่เป็นยังไงบ้างสวยไหมอะ แม่ใส่คือน้องแก้มเนาะ
ใช่จะยิ่งคนท้องยิ่ง
โอ้ย
คนได้หมายถึงว่าคนที่ท้อง
อ๋อ เป็นชุดคลุมท้องก็ได้ค่ะเนี่ย ใส่เป็นชุดคลุมท้องก็ได้
ใช่ค่ะจ้ะ มันก็จะ
อยากกินน้ำเก็บมันบอก
แก้ม AMCR หรือกรอบกรอบ
นี่มันต้องใกล้ๆกล้อง <laughs> มาได้อ่ะเอาดีกว่า ถ้า
ไก่หมูแซ่บยั่วๆจ้า
อันนั้นอ่ะ
เออ
แล้วก็เอา
แม่
แล้วก็เอาขวดน้ำมาแบบ
อืม
เอาแบบ
KFC ยั่วๆจ้า
บางคนอะแม่บางคนเอาหูฟังอะแม่เอาแล้วตรงไมค์อะแม่มาใส่ปากใต้ปาก
บางคนเขาเอาขวดน้ำบีบ
ใช่
บีบหลังกล้อง
มันกินอะไรนะโคตรเลยมันกินมะระเนาะ ไม่ถูกต้ม
ไอซี่กินด้วย
อุ้ย เปิดเทอมแล้วน้องแก้มไปอยู่ชั้นอะไรปีนี้ลูก
ป.5ก็
พี่เค้กอ่ะ
ม.1
พี่เค้กเป็นสาวแล้วขึ้นมัธยมแล้ว
ป.6
เหรอเธอ
อ้าว
เก็บกินไปหมดแล้ว ไอกินตอนนี้ คือพีพีกินข้างใน กินบิงซูที่น้องแก้ม
ไม่กินเลย
หรือเขากินนี่แล้วเขาไปเดิน แม่จะไปอันนี้ ซื้อกางเกงในแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปเจาะหูแล้วก็ไปกินบิงซู
แก้มไปเจาะอยู่ก่อน
เจาะ
เจาะไปทำ
เดี๋ยวนางนาลีจะพาน้องแก้มไปเจาะหูนะจ๊ะ กล้าไหมลูก คือเนื่องจากตอนที่น้องแก้มเป็นดรัมเมเยอร์เนาะ คุณครูถามว่าเจาะหูไหม ครูจะได้ใส่ต่างหูรูปขนนกสวยๆ น้องแก้มไม่มีหูคนเดียวอ่ะ
แล้วพี่คนข้างๆยังเจาะหูไง
เออ
เกือบจะได้ใส่สอง
นั่นแหละ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้แม่จะพาไปเจาะหู แล้ววันที่ 25 กลับไปจะพาไปรักษาสิว ทีแรกหายมารอบนึงแล้วสิวอ่ะ แล้ว จ้า แล้วไปลาวมาแล้วก็ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง คุณหมอบอกว่าหายแล้วอาจจะกลับมาเป็นซ้ำใหม่ได้ เพราะว่าน้องแก้มเป็นสิวฮอร์โมน สิวสาว หน้ามันอะไรก็ขึ้นใหม่ได้ ถ้าเป็นสิวอักเสบ สิวอะไรเหมือนคนโตๆ มันหายขาดได้ลูก สิวนี้ถ้าเราไม่รักษามันก็ปล่อยให้หน้ามันอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาใหม่ อร่อยจริงๆ เลย คนป่ามาเก็บ <laughs> เออ มีเพลง ไม่ลืมไปว่ามีเพลงนี่ใช่เลย
ไป
ลืมไปเลย มีตั้งนานแล้ว เออ นั่นก็ตัดออกก็ได้ โอเค อย่าลืม อย่าลืม กด <laughs> บายบายครับ บายบายจ้าทุกคน เดี๋ยวไปตามชมน้องแก้มไปเจาะหูกันนะครับ กินหมดเกลี้ยงกันเลยน้องแก้ม โทรศัพท์
ต้ม เอาไม่ถ่าย
มาเก็บอิ่มบอกครับ อิ่มเลยอะ หมดเลย 199 ที่จริงถ้าไม่เอาเป๊ปซี่เพิ่มนะ เสียแค่ 199 เป๊ปซี่เพิ่มอันหนึ่งก็ 45 บาท อ๋อ ไปเติมใหม่ได้ แก้ม เติมให้น้อง ไป
ไปเติมน้ำเลยปะ เติมมือก่อน
ไปตาม
ปิดเลย ไอ้เจาะพอดี แล้วแต่คนเจาะเจ้า เช็ควิดีโอแล้วล่ะ โอเค ของน้องแก้มมาเจาะหู ดูอาการน้องแก้ม ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่เอาไอ้แก้มเจาะหูเดี๋ยว
บ่เจ็บแก้ม
คิดถึงเป็นดรัมเมเยอร์ ต้องดูหันหน้าไปที่อื่น
แก้ม
บ่เจ็บเลย แม่เจาะสองสามนาที
เอาข้างนี้ก็ได้
กัดแม่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจ็บ
แก้มกัดเสื้อ กัดเสื้อ
โอ๊ย
เสร็จแล้ว
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย เจ็บเลย
จริงกะ แก้มพูดจริงกะ
เจ็บเท่าไหร่ เนี่ย
เอาไปต้องสนใจ
มัน
เฉยๆ
อุ้ย สวย
เฉยๆ
หนึ่ง สอง โอเค
เอาเฉยๆ ไปเลย มันจะแบบรู้สึกตัว
โอ๊ย เจ็บ
แก้มกลัวกันนี่
ตุ่มหนาวกันลูก
มัน โอ๊ย
ดูแลรักษายังไง
เจ็บ โอ๊ย เจ็บอ่ะ แสบอ่ะ ไม่เอา ไม่
เก็บเจาะไหม ตามมาเก็บทีนี้ โอเค เรียบร้อย สวย สวย โอเคจ้ะ กินเลย สวยแล้ว สวยแล้วจ้ะ